หนูอยากเรียนต่อป.ตรี เรียนไปทำงานไปมสทบัญชีหนูจะจบไหมคะ จบนะ ทะยานขึ้นฟ้าเลยนะ จบจ้ะนะ จบ โอเคไหมนะ ไพ่มันดีอยู่แล้ว มีสาขาไหนที่จะจบได้แบบสวยงามบ้าง คุณเป็นกังวล แต่คุณจบนะ เอาเป็นว่า คุณเรียนไปเถอะนะ คุณสามารถเรียนจบได้อยู่แล้วนะจ๊ะ นะ เอ้าทำไมตอนนี้ไพ่ของหนูไม่มีสตอรี่ยาวๆนะ เพราะเปิดมามันคือคำตอบไปเลยอะนะ เนี่ย นะจ๊ะ เป็นกังวลว่าจะเรียนไม่จบแต่จบนะ ถามว่าสาขาไหนนะ คุณสามารถเรียนได้ทุกสาขานะ ถ้ามันมีแบบนี้เผลอๆบางทีคุณอาจจะได้เป็นแอร์โฮสเตสนะ